สวัสดีครับ นี้จะมานำเสนอ 19 ข้อดีของการใช้ชีวิตแต่พอดีไม่ทะเยอทะยานมากจนเกินไป 1. ลดความเครียด เมื่อมีเรื่องที่ต้องกังวลน้อยลง คุณก็สามารถจดจ่อกับเรื่องที่สำคัญได้มากขึ้น และความคิดของคุณก็จะฟุ้งซ่านน้อยลง 2. เต็มใจที่จะรับความเสี่ยงในการลงทุน ตั้งสมาธิกับสิ่งที่คุณต้องการให้มากขึ้น และลดสิ่งที่ถ่วงความเจริญของคุณไว้ข้างหลัง คราวนี้ก็สร้างธุรกิจใหม่ให้เป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของคุณ 3. ชีวิตรักหวานชื่นยิ่งขึ้น เมื่อเริ่มรู้จักตัวเอง แล้วก็สามารถแบ่งเวลาเพื่อคนพิเศษได้ คุณจะไม่มีวันขาดการติดต่อกับเขาหรือเธอได้อย่างแน่นอน 4. มีเพื่อนมากขึ้น ความสมถะจะทำให้คุณมีเวลาสร้างมิตรภาพใหม่ๆ และหมั่นติดต่อกับบรรดาเพื่อนเก่าๆไว้ด้วย 5. เดินทางสะดวก เมื่อมีแนวคิดเรียบง่าย คุณจะไม่ต้องการพกพาอะไรติดตัวไปมากมาย คุณรู้ว่าการเดินทางคือประสบการณ์ที่ได้รับจากจุดหมายปลายทาง ไม่ใช่จากสัมภาระที่คุณเอาไปด้วย 6. สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ผู้ที่มีแนวคิดสมถะรู้ดีว่าการรักษาสุขภาพของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม 7. จิตใจที่แกร่งกล้า หากตัดความคิดไร้สาระต่างๆออกไป สมองของคุณจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 8. เพิ่มความมั่นใจ เมื่อร่างกายแข็งแรง จิตใจเข้มแข็ง มุ่งเน้นแต่สิ่งที่สำคัญในชีวิต ทั้งหมดนี้จะกระตุ้นให้คุณกลายเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ 9. มีความเข้าใจ เมื่อพิจารณาวัตถุต่างๆ หรือวิเคราะห์แนวคิดของตัวเอง คุณจะสามารถแบ่งความสำคัญ และตัดสินได้ว่าสิ่งเหล่านั้นทำให้คุณกลายเป็นคนที่ดีขึ้นได้หรือไม่ 10. ซาบซึ้งกับทุกอย่างที่อยู่รอบตัว คุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีที่สุดในโลกคือการได้ช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงยอมเสียสละเวลาเพื่อทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ 11. เคารพกันและกันมากขึ้น วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายจะทำให้ผู้คนเข้าใจถึงความสามารถของตัวเอง รวมถึงโอกาสในการสร้างประสบ การณ์ความสำเร็จของผู้อื่นด้วย 12. ตรงเวลานัดหมาย เมื่อเข้าใจถึงระดับความสำคัญ คุณจะรู้ว่าการตรงต่อเวลาจะทำให้โลกของคุณเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ 13. ระวังคำพูดมากขึ้น เนื่องจากความคิดของคุณถูกกลั่นกรองมากขึ้น คุณจะระวังคำพูดไม่ให้ไปทำร้ายจิตใจคนอื่นมากขึ้นไปด้วย 14. สิ่งเล็กๆก็สร้างความสุขได้ เตียงที่คุณนอนอาหารในตู้เย็น และการเป็นสมาชิกฟิตเนส จะช่วยเตือนให้คุณระลึกว่ามีไม่มากหรอกนะที่มีความสุขกับสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนกับคุณ 15. ความสามารถในการสร้างโอกาสในขณะที่คนอื่นมองไม่เห็น ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คุณจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้ขณะที่คนอื่นอาจยอมแพ้ไปแล้ว 16 เห็นใจผู้อื่น นอกจากจะเข้าใจสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขและสิ่งที่ตอบสนองความต้องการของเราแล้ว ผู้ที่ยึดหลักความเรียบง่ายจะมองเห็นความแตกต่างและเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นด้วย 17 ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย การรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและสามารถกำจัดสิ่งรบกวนเพื่อที่จะไม่ไปให้ถึงความฝันนั้น หากทำได้แม้แต่คนหนุ่มสาวก็สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ได้ 18 ยิ้มแย้มอยู่เสมอ การมีความสุขกับสิ่งเล็กๆในชีวิต การช่วยผู้อื่นตามความฝันและโอกาส หรือการทำความดีตอบแทนสังคม ก็สามารถสร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้คนรอบข้าง รวมถึงตัวคนเองด้วย 19 มีจุดมุ่งหมาย วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายจะช่วยให้จดจำและยินดีกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตสวยงาม นอกจากนั้นยังต้อนรับแนวคิดของคนทุกคนที่สามารถพัฒนาโลกใบนี้ให้ดีงาม และน่าอยู่มากกว่าเดิม สุดท้ายแล้วคุณจะพบว่าตัวเองมีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนโลกใบนี้ขนาดไหน สวัสดีครับ